สวัสดีครับ วันนี้ผมเห็นทิวทัศน์สวยนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายทำ วิดีโอเพื่อจะเอาไปทำ YouTube สวยมากครับ เพราะว่า ทุ่งนา กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีถนนเรียบ ตัดตรงมานะฮะ ก็เลยจะเก็บให้ท่านดู เนี่ยต้นไม้ก็เขียวชอุ่มทีเดียว นะฮะถ้าท่านดูไกลๆก็เราจะเห็น ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ เคลื่อนที่มา เป็นภาพที่สวยงามครับผมก็เลยเก็บภาพไว้ นี่ฮะหลังจากที่เราเห็นไกลๆก็สามารถข้ามมาได้ นะฮะ ครับ รถตู้สีแดง เก็บไว้ทำ YouTube เป็นของขวัญของฝากให้ FC ผม ประมาณ 4 โมงเกือบ 17 นาฬิกาแล้วครับแดดอ่อนๆทำให้เราสามารถเห็นทิวทัศน์ตะการตานะตะการ คือถือว่าสวยนะครับสวย ครับ สวยงามมาก ครับขอให้ แอเรียและทิวทัศน์เป็น ผู้อธิบายนะครับความสวยงาม เดี๋ยวจะได้ทำเป็น YouTube เป็นของขวัญของฝากเลยท่าน นี่ฮะ มีต้นไม้สลับกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม